ส่วนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องการเซตจอย สำหรับจอยผมจะใช้เป็น จอย PlayStation 2 นะครับ ต่อกับอะแดปเตอร์ เป็นจอยแท้ ทนครับ ทนดีใช้มา 3-4 ปีแล้วก็ ไม่มีเสียหายอะไรเลย ไม่มีพัง ถ้าเพื่อนๆอยากใช้จอยก็เห็นว่าใช้จอยคอมถูกๆธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนถามผมมาว่า จอยเนี่ยมันปรับปุ่มกันยังไงอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะมาแนะนำให้ดู มันก็ปรับง่ายๆเหมือนกับคีย์บอร์ดแหละครับ ให้มาที่ option นี้ครับ กดเข้าไป อันนี้จะเป็นหมวดของคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเราใช้คีย์บอร์ดเนี้ย มันก็จะขึ้นตัว อักษรต่างๆบนคีย์บอร์ด อันนี้ครับ มาดูที่นี่ก็คือสำหรับจอย ขั้นแรกเรามาที่นี่ก่อนครับ ให้มาเซตปุ่มตรงนี้ก่อน ก็คือ เซตให้มันตรงกับจอยของเรานั่นเอง บางครั้งนะครับ เช่น จอยของผมตอนแรกๆเนี่ย จากปุ่ม อนาล็อกขวาอย่างเงี้ย พอต่อเข้ากับเกมนะครับ มันจะกลายเป็น อนาล็อกซ้ายแทน มันก็เลยแบบว่า มันต้องมาเซตใหม่ครับ อันนี้ก็เซตไม่ยากครับ ก็แค่ ระบุปุ่มที่เรา ต้องการให้มัน เป็นปุ่มในเกมลงไปนะครับ เช่น ปุ่ม B อย่างเงี้ย ใน PS2 ก็เป็นปุ่ม O ใช่ไหมครับ ก็ให้เรากด ปุ่ม O ลงไป ทีนี้ก็ไล่เปลี่ยนให้หมดเลยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันตรงตามที่จอยของเรานั่นเอง เสร็จแล้วก็เซฟครับ เซฟตรงนี้ แล้วก็ทีนี้อันนี้จะเป็นปรับปุ่มแบบละเอียดครับ สำหรับคนที่เล่น PS2 แล้วก็ PSP เนี่ย ปุ่มมันจะแตกต่างกันนิดนึงก็คือ เอ้ยไม่ใช่ มอนฮันภาค2 DOS กับ PSP มันจะแตกต่างคือ ภาค2 DOS เนี่ย มันจะใช้ปุ่มอนาล็อกขวา ในการโจมตีนะครับ ส่วนปุ่มสามเหลี่ยม OX สี่เหลี่ยมเนี่ย จะเป็นพวก ใช้ของ นี่แหละ ใช้ของ option ทั่วไปมากกว่า เช่น กินยา วิ่ง กลิ้ง เป็นต้นนะครับ ส่วนของ PSP เนี่ย จะใช้ปุ่มพวก สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ปุ่ม O ในการต่อสู้นะครับ ซึ่งเดิมๆเนี่ย อันนี้จะเป็นการเซต ปุ่มแบบภาค2 DOS ก็คือใช้อนาล็อกในการโจมตี ส่วนอันเนี้ย จะเป็นการเซตแบบ PSP ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น PSP ดู พอเปลี่ยนไปแล้วเราอาจจะยังไม่เห็นอะไรนะครับ ให้มาคลิกตรงนี้ อันนี้เป็น หมวดหมู่ของอาวุธ แบบว่าปรับขั้นย่อยก็คือปรับเฉพาะอาวุธเลย ผมจะคลิกดาบโล่ลงไปเนี่ย มันก็จะมี ให้กดตามเหลี่ยม O อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ปุ่มมันจะน้อยมันจะเป็นการกดควบกันมากกว่า ซึ่งก็ค่อนข้างซับซ้อนก็ใช้ยากสำหรับผม ถ้าเป็นโหมดปกติก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วทีนี้ บางคนต้องการจะปรับปุ่ม ที่อยู่ในคีย์บอร์ดทั่วๆไปเนี่ย จะต้องทำยังไงนะครับ ปึ๊บ ให้มาที่นี่ครับ นี่อันแรกเลย นี่ครับ ปรับปุ่มตรงนี้ได้เลย คลิกเข้าไปแล้วก็กด แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเลย ถ้าสงสัยนะครับให้ ว่าปุ่มมันคืออะไรบ้างเนี่ย ให้เราง่ายๆเลย เทียบกับคีย์บอร์ดดู คีย์บอร์ดก็มาดูตรงนี้ครับ เทียบกันเลยว่าเนี่ย ปุ่มไหนคีย์บอร์ดใช้ทำอะไรเนี่ย ชื่ออะไร ก็มาดูตรงนี้เลยเนี่ย ถ้ามันชื่อเหมือนกันก็ปรับเปลี่ยนไปได้เลยครับ เนี่ยผมจะลองปรับเปลี่ยนเป็น เนี่ยถ้าปุ่มซ้ำกันมันจะสลับกันนะครับ ถ้าเราปรับเสร็จแล้วก็ให้กดเซฟตรงนี้นะครับ เนี่ยสามารถเลือกปรับอาวุธอะไรยังไงก็ได้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นการตั้งศูนย์อนาล็อกนะครับ หรือพวกความไวต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นความไว เอาไว้ 80 นี่แหละดีแล้ว สำหรับการปรับปุ่มจอยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปลองปรับกันดูนะครับ